คนจนเฮลั่นบัตรคนจนเพิ่มเงินห้าร้อยบาทถาวรเพิ่มอีกหนึ่งปี พร้อมเจ็ดเงื่อนไขในการเปิดรับลงทะเบียนบัตรคนจนในรอบใหม่ มีเงื่อนไขยังไงบ้าง มาฟังกันเลยนะคะ ก่อนรับชมนะคะแม่บุ๋มก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็มาพูดถึงบัตรคนจนนะคะ มีสิทธิพิเศษอะไรบ้างในบัตรคนจนรอบใหม่นี้นะคะ การเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นี้ จะทำการลดจำนวนคนลงนะคะ จากเดิมเนี่ย สิบสี่ ล้านคนนะคะ เหลือเพียง สิบ ล้านคนเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะเพิ่มวงเงินในบัตรนะคะ ให้คนละ สองร้อย บาทนะคะ จากเดิม ซึ่งจะได้เดือนละ สองร้อย สามร้อย ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเพิ่มมา สองร้อย ก็จะได้เป็นคนละ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย บาทกันเลยนะคะ ซึ่งก็จะทำการลดจำนวนลงนะคะ เพราะว่า มี เจ็ด เงื่อนไขนะคะ เพื่อคัดกรองในการลงทะเบียนรอบใหม่นี้นะคะ จากเดิม สิบสี่ ล้านคน ก็จะเหลือเพียง สิบ ล้านคนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเพิ่มงบประมาณด้วยนะคะ ไม่ต้องใช้งบเพิ่มใดๆเลย ก็คืองบเดิมแหละแต่เพียงเพราะลดจำนวนคนลงนะคะ แล้วก็มีการคัดกรองมาก เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ หนึ่งเลยนะคะ ก็คือสัญชาติไทยนะคะ มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ สอง เป็นผู้ที่ว่างงานรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน สาม ต้องไม่มีทรัพย์สินหรือ สาม ต้องไม่มีทรัพย์สินนะคะ อย่างเช่นเงินฝากออมทรัพย์นะคะ สลากออมสิน ธกสพันธบัตร ตราสารหนี้ต่างๆนะคะ สี่ ถ้าเกิดว่ามีทรัพย์สินหรือว่าเงินฝากนะคะ จะต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเท่านั้นนะคะ ห้า ต้องนำรายได้ต่อครัวเรือนมาประกอบการพิจารณาด้วยนะคะ หก ผู้ใดมีรถยนต์นะคะ ก็จะถูกนำมาประกอบการสมัครด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีรถยนต์มากถึงสองคันเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าไม่ควรได้รับบัตรคนจนนะคะ อันนี้ก็ คงไม่ได้แน่นอนนะคะ ถ้าใครมีรถสองคันนะคะ ก็ไม่ต้องไปลงทะเบียนก็ได้ เพราะยังไงเขาก็ไม่ให้อยู่แล้วนะคะ หรืออาจจะลงเผื่อไว้เผื่อฟุกอะไรประมาณนี้นะคะ เจ็ด ผู้ที่มีบัตรเครดิตอยู่นะคะ จะถูกนำมาพิจารณาประกอบด้วยนะคะ ส่วนสถานที่ในการรับลงทะเบียนรอบใหม่นี้นะคะ ก็คือลงทะเบียนได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารธกส แล้วก็สำนักงานคลังทุกจังหวัดเลยนะคะ สำนักงานเขตในกรุงเทพมหานครทุกที่เลยนะคะ ก็สามารถไปลงทะเบียนได้นะคะ ถ้าเขาเปิดลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวแม่บุ๋มจะแจ้งอีกทีนะคะ ส่วนเอกสารที่ต้องเตรียมไปนะคะสำหรับผู้สำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ คือบัตรประชาชนตัวจริงนะคะ แบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ใครที่ยังเป็นเอ่อเหมือนเดิมอยู่ก็ให้ไปถ่ายใหม่นะคะ เพราะว่าเขาอัปเดตใหม่แล้วนะคะ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาหน้าบัญชีเงินฝากของผู้ที่ลงทะเบียนนะคะ ก็เตรียมไปนะคะ ส่วนกำหนดวันที่จะลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวแม่บุ๋มมาแจ้งอีกทีนะคะ ว่าวันไหน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ